สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาซ่อมเตาแก๊สนะครับ เตาแก๊สที่บ้านผมเนี่ย ตัวนี้มีปัญหาว่า กดเปิดไม่ติดนะครับ ก็คือชุดสปาร์คเสีย ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้ผมได้รื้อไว้ก่อนแล้วนะครับ เพื่อเช็คว่ามันเป็นอะไรนะครับ สรุปก็คือตัวชุดสปาร์คมันเสียครับ ผมก็เลยจะซื้อตัวชุดสปาร์คมาใส่ใหม่ ก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นชุดสปาร์คที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นะฮะ ตัวนี้ก็จะมาเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ย ตอนแรกกดปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีอะไรเลย คือมันจะเงียบไปเลย ก่อนนี้ผมได้ลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูแล้วนะครับ ก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยรื้อดูข้างใน ก็สรุปว่าเป็นตัวนี้เสียนะครับ เพราะว่าผมเห็นน้ำมันมันเยิ้ม เต็มตัวนี้ไปหมดเลยนะครับ ตัวชุดสปาร์คเนี่ยครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมา จัดการเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อว่าใครจะเป็นปัญหาเหมือนกับผมบ้างนะครับ ก็คือกดแล้วไม่ติดเลย ไม่มีเสียงอะไรทั้งสองหัวนะครับ ก็คือทั้งสองหัวเนี่ยเปิดไม่ได้ทั้งสองทั้งสองหัวเลยนะครับ ก็อาการเดียวกันนะครับ มีแต่เสียงแก๊สออกนะครับ ตอนจะใช้งานเนี่ยก็คือต้องใช้ เป็นตัวยิงแก๊สนะครับ เป็นตัวอ่าเหมือนไฟแช็กครับ เป็นตัวยิงเพื่อให้มันติดนะครับ อันนั้นก็จะใช้งานได้ แต่มันก็ จะลำบากนิดหนึ่งนี่ครับ ตัวยิงแก๊สแบบนี้ครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อความสะดวกก็คือจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับ เปลี่ยนตัวชุดสปาร์คมันก็ ราคาไม่แพงครับผม ราคาหลักร้อยครับ ผมซื้อมาจากในแอปส้มนะครับ ก็พิมพ์ค้นหาว่า ชุดสปาร์คเตาแก๊สนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกเราก็จะยกตัวชุดครอบด้านบนออกนะครับ เป็นเหล็กตัวนี้นะครับ อ่า ยกออกไปก่อน ยกออกได้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้น ถอดชุด ตัวจานครอบตัวนี้ครับ ของผมมันเป็นแบบ อ่า สกรูสามตัวนะครับ ก็จะถอดออกโดยใช้ไขควงนะฮะ นี่นะครับ มันจะเป็นน็อตสามตัวแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ ยก จานครอบออกนะครับ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนของเพื่อนๆ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็อาจจะมีวิธีการถอดที่แตกต่างกันเล็กน้อยครับผม ก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับ จากนั้นก็จะยกตัวชุด แผ่นกระจกตัวนี้ออกนะครับ แผ่นกระจกด้านบนก็ระวังแตกนะครับ ก็จะเห็นด้านในในลักษณะนี้นะครับ ส่วนไอ้ตัวปัญหาเนี่ยมันคือตัวนี้ครับผม อ่า มันอยู่ใต้นี้นะครับ มันเป็นชุดสปาร์คตัวนี้ครับ จริงๆแล้วมันมีฝาครอบนะครับ แต่ว่า ผมได้รื้อก่อนนี้แล้วนะครับ ก็คือเห็นปัญหาว่ามันมีน้ำมันเนี่ยเยิ้มเต็มไปหมดเลยนะครับ ด้านในเนี่ย น้ำมันก็จะเป็นน้ำมันพืชนี่แหละครับ น้ำมันพืชที่เราปรุงอาหารนะครับ มันจะลงไป ก็คือเป็นเหมือนเป็นละอองเยิ้มลงไปเรื่อยๆครับ มันก็จะสะสม อันนี้เป็นเวลานานนะครับ ใช้มาประมาณ ห้าหก ปีแล้วครับ มันก็จะเยิ้มในลักษณะนี้ครับผม การเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแล้วก็จะเปลี่ยนใส่แทนตำแหน่งเดิมทุกอย่างเลยนะครับ สายก็จะต่อเข้าที่เดิมทุกอย่างเลย อันนี้เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ใส่ตัวใหม่เข้าไปแทนเรียบร้อยครับผม ก็จะกด test ให้ดูนะครับ นี่ครับ กด test ก็จะมีไฟ spark อย่างนี้ครับ ถ้าแบบนี้ก็จะใช้งานได้ครับ ตอนแรกนี่กดแล้วเงียบเลยนะครับ ไม่มีเสียง ไม่มีไฟ spark อะไรเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ